เจ้าว่าป๋าเหลาเอาไปแม่นบ่
บ่ได้ว่าไป
<laughs> สวัสดีครับ
อยู่โคกผีนี่แหละ อยู่นำกันอยู่
เย่
เว้าหาเรื่องบ่
เออ บัดหลังมาเบิ่งได้ติ
เออ เป็นไร เจ้าจุดหน้าเงี้ยบ่ ฮอดหน้าเฮา
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่า
ว่ารถรุ่นระดับอาจารย์น่ะบ่ผ่านบ่ได้ ห่วย
ห่วย
เสียงดังเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้
ล้างมือไปป๋าเหลา
มันเว้าขึ้นแล้วว่า หนีมาจากภูกวนที่อันไปซื้อเอ็มร้อยกาแฟ
<laughs>
โอ้ย นี่ว่ารถกูขี่ไล่กับไทยเนี่ยสุดๆ เว้ย หมด เฮ็ดหยัง
โอ้ย รุ่นนี้แข่งคนเลย
เรียบร้อย
มา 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 กินก้อนหมูดอกเอ้า
เออ
คันสิไปเกี่ยวคู่ยังหมอดเนาะ
หัว
เออ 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 เปิดตู้เย็นเขา เออ
พุ่น ศอกเลยครับ
ลองอ่านตรวจเบิ่งนะว่าบ้านหลังนี้เขามีหยังกินบ่ ก็พอใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ่ายคลิปกูละว่าหาย สองคนว่าสิเข้ามาเอาเอ็มร้อยกาแฟไปกูกิน กูตากแดดเยี่ยมแม่
ไปคราวเดียวเนาะ ง่วงหลังไปอีกนึงหายละ
ใส่รถบ่นี่
ครับ กำลังมา
ฮะ เกี่ยวแล้วแล้ว
นี่แหละว่าเสี่ยวคันนี้ไปช่วยเกี่ยวล่ะ เขาว่าผมมาเกี่ยว
ธรรมดาลูกมีจำครับ ขันง่ายผมไม่ขันครับผม ผมจะมาขันอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อ่ะ ลองดูห้อง
ฮะ ขันอย่างขันสมันทุกกันอย่าง
ไปให้มันไข่หน่อย
เบอร์ 7 ไปใช้เนี่ย
สองตัวก็อยู่
รถตายอยู่พุ่น รถตาย
รถตายอยู่พุ่น
บ่ดับบ่ล่ะ บ่ดับ
ดับ มิดซิลี
บอกแล้วป๋าเหลาว่าเขาเตรียมรถไว้อย่างดี
ไป ไป แม่บอกว่าป๋าเหลาเสกมันแล้วเจ้า มานี่แต่เช้าพุ่นนี่มึง
เออ
ธรรมดาละป๋า
ไม่ แต่สัปเหร่อก็ยังย่างผ่านซื่อๆ ยังว่าสายหายล่ะ เออ
ขังบ่ขังเอา
สายหายสอง
เออ
ขังบ่จะว่ามา
แกเอาเสียงไว้แถวนี้ละ
แค่นี้บอกก็ยืนเว้านำกันบอกเบิดทุกอย่าง
เออ มาสายหายแล้วว่ากู
เออ น้อง
แบบนี้
เราล้วนจะไปนั่งตากมาหลาย นายหาข้อมันตกลงมัน มันหนัก
สิได้ออกไปเกี่ยวครับ ติดแล้ว
ว่าเป็นอันตำรวจนี่ก็ ตำรวจเขาเรียนโดยสารแม่นติ
<laughs>
เออ ก็มันคือตามตลาดกัน น้ำมันมันน้อย มันเติมยังไง เออ น้อยมันไหลมาง่ายเด้ ต้องดูดตัว
กินข้าว กินข้าว
ไป มึงกูสิบ่เฮ็ดงานเนี่ย กูสิไปถ่ายคลิปมึงนี่ กูสิถ่ายของคือกัน
เฮ็ดช่องเลยป๋าเหลา
แต่จะมีขามาช่วยเด้อ
เราว่ามื้อเดียวผ่านเนาะ
เออ มื้อเดียวผ่านเกณฑ์น่ะ
มื้ออื่นขึ้นเขียวเลย
เออ
มาแล้ว มาแล้ว
ป๋าเหลาเอานี่แหม บ่ต้องใส่อันขาดอก เอาอันใส่คือหม้อแบตแหม เอากล้องใส่นี่เลย เออ ไปเลย เว้าไปเลย ใส่หัวเลย คือหม้อแบตเลย
ของหาเงิน
โอ้ย กูแนมมึงอะ กูละนายมันควรขี่ข้านมาตามกูพาไปเฮ็ดรถแค่นั้นกูสองคนกับมัน
เออ มาแล้ว กึบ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 มาแล้ว ไปเสกไหม ไปเสกคาถาไหม
น้ำมันใส่เกียร์ละ 3 ลิตร
โอ้ย จะปัดแล้ว
แล้วมันอยู่น้ำดับแล้วบ่ติด
วิ่งกาวา
เอา เห็นแล้วครับ มา มา ครับ
เออ
ว่ามันเอาไปขายได้เลย อะไรเนี่ย
รถ รถ ดับแล้วดับอีก เอา แกไปแล้วดินะ แกไปแล้ว เราไปแล้วนั่นน่ะ ไปอีหลีอะ
น้ำถังพี่
มัน
ตันสายไปกอง
มาแล้ว มาดูน้ำมันกันไป นั่นแหละ มาแล้วก็วางยาเข้ามาเศร้าน่ะ รถมันดังอีกแล้ว
เป็นเส้นเลยแหม เป็นตอนมันผงยาว
กินเขา
มันก็ไหลลงกอง แล้วมันมีอะไร
ว่าแต่เครื่องนกเสียเงิน
เฮ้ย น้ำมันยังเลยไหลจากๆ อยู่
ซางหมูแม่ เบิ่งซางหมูแม่
โอ้ย เซลลูลอยด์ก็ไปเก็บเซลลูลอยด์เก่ามาให้กันใส่เว้ย
ดังบ่แตก
มิสซิลี
พอจัก
เออ
ให้มันกินคอแล้วก่อน
โอ้ย ครับ เขาห่มให้กันเฮ็ดเด้อเว้ย กันเฮ็ดตากแดดเว้ย
สุกมันออกอยู่นี่ นี่ ผมมาแล้ว ไป
เนี่ย แล้วมันยาให้ได้นี่ นี่
โอ้ย กูย่างเนี่ย มึงขึ้นเลยพี่ดอก
เอายังมาใส่ไว้นี่
ย่าง ขอต่อ ขอต่อ มื้อเช้าแกขอต่อสัปเหร่อ เสี่ยงอีกบ่นี่ สายนี่ก็เสี่ยงของ
แกบ่ได้เฮ็ดหยัง แกส่องเบิ่งซื่อ
พวกนี้ บ่ได้ บ่ได้ เขาใหญ่มันถ่ายเด้อโซ
โอ้ย ว่ากูบ่เป็นโจรนะ มันมาพาวยารถเข้า บาปกู
<laughs>
เจ้ามาแล้วเดี๋ยวมาหั่นนี่
เซาว่าเบิ่งล่ะติ
เนี่ย
เอาอีกแล้ว มาเอาไป เอาเมียไป
มึงบ่แต่กูบ่ดับฮอดเจียงเป็นหยัง กูอยู่มามันด่ากู
มันมีหม่องเกี่ยว มันอัด มันอัด
โอ้ย
โอ้ งึดจังวะ นั่งบอกกันมาหาเฮาอยู่วังเสาร์เล่นสิ เออ กูสิไปเกี่ยวเขาเด้อ
เออ
บ่เว้า
เขาอยากลองรถเขา บ่แม่นรถเฮา
เอาเอ็มร้อยขึ้นเลย กินเอ็มร้อยบ่บอกเฮาพอหน่อย
โอ้ย
เยี่ยวให้ขึ้นก็ได้เนาะป๋า
แดกกาแฟอยู่เลยเด้อของ
แล้วเหลือหยังอีก
ไปกินข้าวแม่
กินมาลงบ่
กินข้าว
กินมาลงบ่
ไปเอาเสื้อเหลืองมาวะ
บ่พอ
เอฟ 700 เอฟ 700
เหลือหลายอย่าง
เหลือหยัง
เหลือบ่พร้อม
เหลือบ่พร้อม
เอากูกับตัวเรามันบ่พอใส่แล้ว
เออ โอ้ ด่าเข้ามาแล้วเร็วๆ เดี๋ยวฟังครับ
เลือดสูนั่นบักโฮมอยู่แล่นพ่องเลียดแม่มึงอยู่
บ่ผ่านแล้วรถยังอยู่คือเก่า
แกไอ้โฮมแกเอารถแกไปบ่
เอาก็ข้างบักโฮมนั่นแหละ นี่บักน็อตนี่หลุด มึงระวังเด้อของมึง แต่กูได้ย่างผ่านดูดู
เนี่ย
เออ
น็อตอีหยัง
น็อตปั๊มน้ำ
น็อตวินปั๊มน้ำ
นี่แม่วินกันครึ่ง
ตกเนาะ สมหวังในแล่นไปกวดหาในเฟียงหุ่นนี่จะเห็น
นี่นะนะเฟียงเห็น
แต่บ่เห็นละมึงเอ้ย ควนขาวเลยรถเฮา
มาตกช่วงเลี้ยวเนาะ มันก็ล้อย่ำเนาะ
บ่เลี้ยวแล้วตรงมาพอดี เลี้ยวตรงพอดี
ดีแต่มันบ่เป็นช่วงหัวมุมหัวงานนะ
แต่มันก็บ่เคยหลุด
พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ